แก้วอันนี้คือแบบ แจ๋ว นี่อันนี้ก็ใช้ได้นะ อันนี้แบบเหมือนโยนของฟิว ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel นะคะ คลิปนี้ค่ะพี่ชีจะมาสอนทุกคนนะคะใส่เสียงเอฟเฟกต์ค่ะลงไปในคลิปของตัวเองซึ่งมันจะทำให้คลิปของเรานะคะน่าดูมากยิ่งขึ้นเลยนะคะจากที่เราทำคลิปธรรมดาปกติมันก็จะให้ mood แบบเรียบๆนะคะแบบสอนทำอาหารก็สอนไปเรื่อยๆนะคะหรือว่าจะบรรยายอะไรก็แบบมันก็เป็นแบบโทนเดียวใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเราได้ใส่เสียงเอฟเฟกต์ลงไปแล้วนะคะมันจะทำให้คลิปของเราเนี่ยน่าดูมากยิ่งขึ้นเลยค่ะถ้าหากว่าอยากจะรู้กันแล้วนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาใส่เสียงเอฟเฟกต์กันยังไงนะคะก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะก่อนอื่นนะคะขอให้ทุกคนนะคะไปโหลดแอปนี้กันก่อนค่ะชื่อว่าแอป capcut นะคะ พอเข้ามาที่หน้าแรกนะคะเราก็จะเจอคำว่าโปรเจกต์ใหม่นะคะกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะคะมันก็จะอยู่ในหน้าของวิดีโอนะคะในหน้าวิดีโอนี้เราก็เลือกวิดีโอมา1คลิปนะคะที่เราอยากจะใส่เสียงเอฟเฟกต์ค่ะ พี่ชีจะเลือกคลิปนี้ละกัน
ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะมาลองใส่ bath bomb นะคะลงไปในอ่างอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะ
เดี๋ยวเราก็จะลองมาใส่เสียงเอฟเฟกต์กันดูนะคะ เราก็หาจุดที่เราอยากจะใส่เอฟเฟกต์สมมติว่าอยากจะใส่ตรงนี้ละกันหลังจากนั้นนะคะกดไปที่ระบบเสียงค่ะ มันก็จะมีเมนูมาให้เลือกนะคะอยู่4เมนูด้วยกันเรากดที่เสียงก่อนนะคะเดี๋ยวจะอธิบายไปทีละเมนูให้ฟังนะคะ เสียงนะคะตรงนี้เราสามารถเพิ่มเสียงได้โดยที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์ของ TikTok นะคะเนื่องจากว่าแอป capcut เนี่ยนะคะก็เป็นแอปที่เป็นเครือเดียวกันนะคะกับของ TikTok นะคะซึ่งบริษัทแม่นั่นก็คือ ByteDance นั่นเอง ตรงนี้นะคะก็จะมีเพลงให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ จังหวะการเดินทางร็อกนะคะ สมมติพี่ชีจะใช้เพลงนี้นะคะเราก็กดบวกลงมานี่ เพลงมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สมมติว่าเสียงมันดังจนทำให้เสียงที่เราพูดในคลิปนะคะไม่ได้ยินนะมากดที่เสียง1ครั้งนะคะหลังจากนั้นเราก็กดที่ระดับเสียงนะ กดเลื่อนระดับลงไปสักประมาณสัก 18
Bath bomb นะคะลงไปในอ่างอาบน้ำ
ถ้ายังดังอยู่ก็ลดลงไปอีกนะคะเหลือสักประมาณ10ก็พอนี่
Bath bomb นะคะลงไปใน อ่างอาบน้ำนะคะเดี๋ยว
นี่เราได้เสียงมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่เสียงเอฟเฟกต์แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าที่เสียงเพลงนะมันจะมีกรอบอยู่ กรอบสีขาวนะคะ ให้เราไปแตะข้างนอกก่อนนะคะหนึ่งครั้งให้กรอบมันหายไป หลังจากนั้นมันถึงจะมีเมนู4เมนูขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ กดที่เอฟเฟกต์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องมาลองฟังว่าเสียงไหนที่เราอยากจะได้นะคะ มันจะมีแถบด้านบนนะคะ ที่บอกประเภทหลายอันเลยอย่างเช่น performance laugh fight อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องลองฟังดูอย่างเช่น what มาดู what
What?
what ก็คือประมาณว่าอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย แก้วอันนี้คือแบบ แก้ว นี่อันนี้ก็ใช้ได้นะ อันนี้แบบเหมือนโยนของฟิว ปัง เสียงสปริงแบบสั้นปึ้ง เนี่ยค่ะเราต้องไปลองเปิดเสียงฟังนะคะเพื่อที่เราจะได้จำได้นะว่าเสียงแต่ละเสียงเนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะคะเราจะได้กดใช้ได้ถูกต้องเดี๋ยวเรามาลองใส่ไอตัวนี้แล้วกัน แต่ ตัว Q Boeing อะไรนะกดบวกค่ะ เราสามารถกดค้างไว้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปให้ตรงกันกับอิริยาบถที่มันตลกตลกตรงนั้นได้นะ
เราลองมาดูกันนะคะว่ามันเป็น
นี่ เดี๋ยวเราลองปิดเสียงเพลงก่อนละกันแต่ที่เพลงหนึ่งครั้งนะคะหลังจากนั้นถ้าอยากจะลบก็ลบเลยนะคะหรือจะปิดเสียงไว้ก่อนกดระดับเสียงแล้วก็เลื่อนไปที่0นะ คะ
bath bomb นะคะลงไปในอ่างอาบน้ำนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ามันเป็น
สมมติเราอยากจะเลื่อนไปตรง คำนี้
แรกเลยนะคะที่จะใส่ bath bomb กับอ่างอาบ
นี่ สมมุติถ้าอยากจะใส่เสียงเอฟเฟกต์เพิ่มนะคะก็ทำได้เหมือนกันก็กดที่เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะคะหลังจากนั้นเราก็มาเลือกเอฟเฟกต์เสียงที่เราอยากจะได้นะคะมี magic ก็จะเป็นพวกเวทมนต์นะคะ ยาวยิ่งใหญ่นะคะ ปริ้งเหมือนแบบเวลาเราจะรีวิวอะไรสักอย่างแล้วก็แบบ อย่างนี้นะคะริ้ง กดบวกได้เลยถ้าจะใช้นะคะนี่
บอมกับอ่างอาบน้ำนะเดี๋ยวเรา
แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะเราจะต้องใส่เอฟเฟกต์ให้ถูกกับสถานการณ์นะคะมันถึงจะเข้าท่าแล้วก็สนุกนะคนดูจะได้รู้สึกว่าสนุกนะวิธีการใส่เอฟเฟกต์นะคะง่ายมากๆเลยนะคะหลังจากนั้นเรามาดูหัวข้อถัดไปตรงแยกออกแล้วนะคะเพื่อนๆอาจจะกำลังสงสัยนะคะว่าไอ้แยกออกแล้วเนี่ยมันคือเมนูอะไรนะคะลองมากดดูละกัน โอ้ย ไอ้ปุ่มคำว่าแยกออกแล้วนะคะ มันคือวิธีการถอดเสียงนะคะ มาจากคลิปของคนอื่น สมมติว่าเรามีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่เราไปเจอใน TikTok แล้วเราอยากจะได้เสียงเพลงของเขามา เราก็ไปดาวน์โหลดคลิปอันนั้นมานะคะ หลังจากนั้นเราก็มาถอดเสียง เอามาแต่เสียงค่ะ คลิปของเขาไม่ต้องเอามา ลองมาใช้ดูค่ะ กดแยกออกแล้วนะ หลังจากนั้นกดคลิปของคนอื่นมานะ สมมุติพี่ชีจะเอาเสียงเพลงจากคลิปของคนนี้นะคะมา แล้วก็กดนำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้น นี่มันก็จะได้เสียงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดู โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะคะ
แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหยอดลงไปแล้วนะ
อันนี้ก็จะเป็นเสียงเพลงที่เราดูดออกมานะคะ จากคลิปของคนอื่นนะคะ เราสามารถปรับแต่งเสียงนี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเร่งเสียงให้ดังขึ้นหรือลดลงนะคะ ก็สามารถแตะที่เสียงนี้ หลังจากนั้นกดระดับเสียงเหมือนเดิมเลย แล้วก็จะเบาลงก็ได้ ก็กดเลื่อนมานะคะ
แกะเสร็จเรียบ
แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เสียงเพลงก็ต้องเข้ากันกับคลิปนะคะ อันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราลองมาดูโหมดสุดท้ายนะคะ ก็คือเสียงบรรยายนั่นเอง เสียงบรรยายนะคะ ก็คือการอัดเสียงของตัวเองเข้าไปนะคะ สมมุติว่าเราไปถ่ายทะเลถ่ายท้องฟ้า หรือให้คนอื่นถ่ายเรา โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรเลย คือแบบอาจจะหยิบจับทานข้าวนู่นนั่นนี่ หลังจากนั้นเราค่อยมาอัดเสียงของตัวเองใส่ลงไปนะคะ อย่างเช่น สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ชีก็มาทานอาหารที่ร้านนี้นี่นะคะ แต่ในคลิปเนี่ยเราไม่ต้องพูดอะไรเลย ก็เป็นเทคนิคการ ทำคลิปอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราลองมากดอัดเสียงเราดูนะ แตะเพื่อบันทึกนะคะ กดค้างไว้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเขาถามให้เราอนุญาตเข้าถึงไมโครโฟนนะคะ ก็กดอนุญาตนะอ๋อตอนนี้ชีกำลังกดอ่านหน้าจอโทรศัพท์อยู่นะคะ มันไม่สามารถอัดเสียงได้ เพราะฉะนั้นวิธีการอัดเสียงนะคะ ก็คือเราก็แตะปุ่มนี้ค้างไว้นะคะ แล้วก็เราก็พูดเข้าไป หลังจากนั้นถ้าเราปล่อยมือ มันก็จะเป็นเสียงของเรานะคะ อยู่ในนี้นะคะ หลังจากนั้นก็กดเช็คถูกค่ะ ก็จะได้เสียงของเราลงไปในคลิปแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับ 4 หมวดนะคะ ในการเพิ่มเสียงเข้าไปในคลิปนะคะ โดยแอปตัดต่อชื่อว่า capcut นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วกดแชร์ให้พี่ชีด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าถ้าพี่ชีจะมาทำคลิปสอนอะไรนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย